กระทรวงการต่างประเทศตื่นแล้ว ออกแถลงการณ์เขมรละเมิดข้อตกลง เรียกร้องให้หยุดยิงทุกรูปแบบ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา ศูนย์แปดนาฬิกาสามสิบ นาที กระทรวงการต่างประเทศ กต ออกแถลงการณ์ท่าทีของไทย ต่อกรณีช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากที่มีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิง ระหว่างไทยและกัมพูชา กองกำลังของกัมพูชา โจมตีไทยด้วยอาวุธปืนขนาดเล็ก และระเบิดมือ ในพื้นที่ภูมะเขือ จังหวัดศรีษะเกษ การโจมตียังคงดำเนินต่อไปจนถึงเช้าวันนี้ ว่าการกระทำดังกล่าว ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง โดยกองกำลังของกัมพูชา และแสดงให้เห็นถึงการขาดเจตนารมณ์ที่ดีอย่างชัดเจน ประเทศไทยขอย้ำความมุ่งมั่นของไทย ในการยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงอย่างเต็มที่ ตลอดจนการแก้ไขสถานการณ์ปัจจุบันด้วยสันติวิธี และขอเรียกร้องให้กัมพูชา ยุติการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงทุกรูปแบบโดยทันที และกลับมาปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างครบถ้วน